สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United เห็นผลการแข่งขันคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมนะครับในบอลลีกครับ ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลนี่ถล่มเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง มันอะไรกันนักกันหนาเวสต์แฮมนี่เอาขาไปเล่นด้วยหรือเปล่าครับ แล้วเกมหน้าเวสต์แฮมเจอแมนยูครับ คือพวกคุณทำอะไรกันลิเวอร์พูลนี่เพิ่งจะเสมอแมนยูมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็เห็นแล้วว่าต้องเล่นยังไงฝากความหวังไว้หน่อยไม่ได้เชียวเหรอสำหรับทางด้านเดวิดมอยคือรู้นะครับว่าเวสต์แฮมนี่ไปเยือนลิเวอร์พูลยังไงก็เป็นรองสุดกูแม้แต่ว่าเห็นสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งแล้วแถมลงลึกไปดูฟอร์มการเล่นนะครับโหเหมือนกับว่าไม่เอาใจมาสู้เลยสำหรับทางด้านเวสต์แฮมครับ หลังจบเกมนี่ทางด้านเดวิดมอยยังออกมายกย่องลิเวอร์พูลอีกต่างหากว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่าพวกเราเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคเรื่องของสปีดทั้งหลายก็ลูกทีมคุณไม่เล่นเลยอะนะและยิ่งกำลังกลัวๆอยู่เหมือนกันนะว่า พอเวสต์แฮมนี่แพ้ลิเวอร์พูลมาเละเทะห้าประตูต่อหนึ่งแล้วเวลาเปิดบ้านเจอเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาระบายความแค้นกับเราอย่างนั้นเหรอลิเวอร์พูลนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าคงจะอึดอัดอะนะครับเจอเรามานี่ยิงไม่ยิงประตูไม่ได้ครับทั้งทั้งที่โหบุกแหลกลานเกมนี้ก็เลยจัดการซะเลยครับแล้วก็ได้ประตูเร็วซะด้วยจากทางด้านสโบสไลครับ หลายๆลูกของลิเวอร์พูลนะครับคือนักเตะของเวสต์แฮมพวกเขาไม่ไล่ไม่วิ่งกันเองอะอย่างลูกยิงของเคอร์ติสโจนมึงจะบ้าเหรอโอ้โหปล่อยให้เขาเลี้ยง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 ตะลุยเข้ามาไม่มีใครเข้าไปกดดันอะไรเลยนะครับมันก็ยิงง่ายๆอะสิครับ หลายๆจังหวะนะครับนักเตะของเวสต์แฮมจ่ายบอลโหห่างกันแค่ สี่ห้า เมตรยังจ่ายบอลยังจ่ายบอลผิดโหลูกพี่อะไรกันนักกันหนาเชียวบางคนนี่บางครั้งนี่จ่ายบอลพลาดนะครับจ่ายบอลพลาดทำยังไงอ่าปกติต้องวิ่งไล่ครับต้องเสียสกัดโอ้โหจ่ายบอลพลาดยืนดูครับเอาต่างคนต่างยืนลิเวอร์พูลก็เอาบอลไปง่ายๆเลยครับเลี้ยงเข้าไปยิงประตูง่ายๆเลย คือถ้าเป็นอย่างนี้นี่เอาเด็กๆลงไปเล่นดีกว่ามั้งนี่สำหรับทางด้านเวสต์แฮมครับจริงๆเกมนี้นี่เวสต์แฮมก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่เหมือนกันลิเวอร์พูลก็มาชุดใหญ่แหมลิเวอร์พูลก็กลัวว่าจะไม่ได้แชมป์นะครับบอลมิกกี้เมาส์เนี่ยแหมก็จัดชุดใหญ่เหมือนเกินมาทั้งทางด้านดาวินนูเยสนะครับกองหน้าสากกระเบือของพวกเขานะครับโกดี้แก๊กโป้ตอนหลังนี่ก็ส่งทางด้านโมซาร่าลงมาเล่นด้วยฝั่งของเวสต์แฮมนี่ก็มากันหมดเลยนะครับกูดูสก็มานะครับทางด้านจาเรตโบเวนก็มานะครับหรือทางด้านอาวาเรสก็คือจัดชุดใหญ่แต่ว่าฟอร์มนี่แหมไม่ไหวจริงๆครับลิเวอร์พูลนี่โหเดินหน้าถล่มอย่างเดียวที่บอกแล้วครับว่าห้าลูกนี่ยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำไปมีโอกาสยิงถึงยี่สิบเก้าครั้ง ไอ้ที่บ่นๆมานี่ไม่ใช่อะไรนะคือต้องบอกนะครับว่าบ่นจริงๆอ่ะไอ้ที่บ่นๆมานี่ไม่ใช่อะไร เวลาเจอกับแมนยูเกมหน้าให้มันเล่นแบบนี้นะสำหรับทางด้านเวสต์แฮมนะไม่ใช่ว่าวิ่งไล่บ้าดีเดือด ปกติบอลของเวสต์แฮมนี่คือตัวอาจารย์ดูอาจารย์ก็ชอบนะว่าบอลของเดวิดมอยนี่ก็เรียกว่าวิ่งกดดันคู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามแต่เกมนี้ไม่ทำอะไรเลยครับ เกมหน้าเจอกับแมนยูเล่นแบบนี้นะครับเวลาเสียบอลได้แต่มองตาก็พอแล้วไม่ต้องไปวิ่งไล่นะครับจ่ายบอลผิดพลาดดีแล้วนะครับเวลานักเตะแมนยูเลี้ยงบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษหรือว่าเลี้ยงเข้ามาใน final third ไม่ต้องตามสกัดไม่ต้องตามเสียบเอาเล่นอย่างนี้นะ แต่เราดีก็คือโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมนี่พวกเขาพักน้อยกว่าเราอย่างชัดเจนนะครับเพิ่งเจอลิเวอร์พูลมาเสร็จพักแล้วก็วันเสาร์ดิเจอเราเลยนะครับแถมเตะคู่แรกอีกต่างหาก ต้อง press นะครับแมนยูครับคือนักเตะของเวสต์แฮมนี่ขวัญกำลังใจดีตอนนี้กำลังเสียอยู่ครับเสียขวัญเสียกำลังใจอยู่เพราะฉะนั้นแมนยูดิคือควรที่จะ press ตั้งแต่วินาทีแรกเลยอย่าให้พวกเขาดีได้มีโอกาสตั้งตัวครับ ส่วนบอลคาราบาวครับนี่ก็คงต้องฝากความหวังไว้กับทางด้านเชลซีแล้วล่ะครับในการที่จะหยุดยั้งลิเวอร์พูลประกบคู่ออกมาแล้วนะครับรอบรองชนะเลิศดีคือเชลซีเจอกับเดอะเบโรครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับทางด้านฟูลแลมคงจะฝากความหวังไว้กับฟูลแลมไม่ได้นะครับจริงๆเชลเชลซีนี่ก็คงจะฝากความหวังได้ไม่ได้ไม่ไม่มากสักเท่าไหร่อ่ะนะครับแต่ว่าก็ถ้าดูจากสี่ทีมนี่ดูจากสามทีมเนี่ยนะครับก็มีแค่เชลซีทีมเดียวนะครับที่พอจะหยุดยั้งลิเวอร์พูลได้ครับ เรื่องของทางด้านคูโบนะครับเมสซี่แห่งเอเชียครับนักเตะของเรอัลโซเซดาดนี่ตอนนี้กลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยแมนยูนี่ทำใจแล้วนะครับฝั่งของเอริกเทนฮากยอมแพ้แล้วนะครับก็คงจะยอมปล่อยทางด้านแอนโทนีออกจากทีมลูกรักครับหลังจากที่ลงทุนมโหฬารไปดึงมาจากทางด้านอาแจ็กซ์ครับแต่ปรากฏว่าโอ้โหในฤดูกาลนี้ยิงประตูได้ยังเนี่ยนะครับยังไม่สามารถจะยิงประตูช่วยทีมได้เลยนะครับยังไม่สามารถทำแอสซิสต์ให้กับทีมได้ด้วยโอ้เพราะฉะนั้นแมนยูบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับลงทุนเยอะมากๆหลายๆคนก็ออกมาตำหนิทางด้านแอนโทนีนะครับว่าไม่เหมาะครับกับการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่แค่นั้นนะครับบอกว่าไม่เหมาะด้วยกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกครับในขณะที่ทางด้านคูโบนักเตะของเรอัลโซเซดาดฤดูกาลนี้นี่ฟอร์มเฉียบจริงๆเรอัลโซเซดาดนี่ก็เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรครับ แมนยูก็กะว่าจะเอาทางด้านแอนโทนีนี่แหละครับเข้าเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาคือออกทางไหนก็ได้นะครับสลับกันก็ได้นะครับหรือว่าให้ทางด้านเรอัลโซเซดาดยืมตัวไปก็ได้หรือขายก็ได้คือทำยังไงก็ได้ครับที่ต้องการอยากจะให้ทางด้านแอนโทนีออกจากทีมแล้วก็เอาไปแลกกับคูโบก็เป็นนักเตะในตำแหน่งปีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าคูโบดีดูเหมือนว่าจะเล่นได้หลากหลายมากกว่านะครับคือไม่ใช่ว่าเล่นเฉพาะตรงปีกอย่างเดียวสามารถที่จะหุบเข้ามาข้างในได้ด้วยแล้วที่ชอบมากๆเลยก็คือทางด้านคูโบเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ชอบทำแอสซิสต์นะครับแต่ว่าแมนยูก็คงจะต้องเผชิญกับคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างทางด้านเรอัลโซเซดาดเพราะว่าเรอัลโซเซดาดดีพวกเขาก็มีออปชั่นนะครับในการที่จะซื้อคูโบโดยราคาค่าตัวถูกแสนถูกครับแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง แต่ถ้าวิเคราะห์เจาะลึกลงไปโอกาสที่ทางด้านคูโบจะได้ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับถ้ากลับไปอยู่กับเรอัลมาดริดก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยล่ะ ก่อนหน้านั้นก็เคยอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วก็ไม่มีโอกาสลงสนามนะครับแล้วตอนนี้แผนงานของเรอัลมาดริดนักเตะในตำแหน่งแนวรุกนี่เต็มไปหมดนะครับและตัวเป้าตัวหลักของพวกเขานี่ก็คือทางด้านเอ็มบัปเป้หรือไม่ก็เออร์ลิงฮาแลนด์แถมมีวิกเตอร์โอซิมเฮนอีกเพราะฉะนั้นหากคูโบะไปอยู่ที่นั่นยังไงก็ต้องเป็นตัวสำรองของวีนิซิอุสจูเนียร์นะครับเป็นตัวสำรองของทางด้านโรดิโก้นะครับแถมยังมีทางด้านจูดเบลลิงแฮมอีกบราฮิมดีอาร์สฟอร์มก็ดีด้วยถ้าหากคูโบะกลับไปอยู่กับเรอัลมาดริดนี่คงไม่ได้เกิดอ่ะเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็คงจะต้องอาศัยเรื่องพวกนี้ครับไปโน้มน้าวให้คูโบะดิตอบรับข้อเสนอจากแมนยู ทางด้านฟิชาเยสนะครับสื่อชื่อดังนี่ก็มีการระบุว่าตอนนี้ทางด้านบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ยูเวนตุสต้องการอยากจะได้ตัวมาคัสแรชฟอร์ดครับแล้วแถมมีการระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าเดี๋ยวในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ทั้งสามสโมสรครับจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาหลังจากที่มาคัสแรชฟอร์ดก็โดนตำหนิเยอะเหมือนกันนะครับกับฟอร์มการเล่นของเขาถึงแม้ว่าจะมีการต่อสัญญากันออกไปแล้วก็ตามปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการอยากจะได้มาคัสแรชฟอร์ดก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับพวกเขาต้องการที่อยากจะได้รัชชี่ไปทำงานร่วมกันกับเอ็มบัปเป้แต่ว่าตอนนี้เงื่อนไขอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ครับ เขาอาจจะเอาทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดไปแทนที่ของเอ็มบัปเป้ก็ได้ครับในกรณีที่เอ็มบัปเป้ไม่มีการต่อสัญญา ในขณะที่ยูเวนตุสเนี่ยตอนนี้ก็กำลังต้องการจะจะปล่อยทางด้านดูซานวาราโฮวิชนะครับตอนแรกบอกจะเก็บนะตอนหลังก็บอกจะปล่อยแล้วก็จะเก็บแล้วก็จะปล่อยนี่ล่าสุดสุดท้ายบอกว่าอ่ะขายแล้วครับไม่เก็บละสำหรับทางด้านดูซานวาราโฮวิชเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยดูซานไปก็ต้องหานักเตะศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาแทนก็เป็นทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดบาร์เซโลนานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็เตรียมจะปล่อยทางด้านเลวาน มีข้อเสนอจากซาอุเข้ามาแล้วแต่ว่าเลวานนี่ยังไม่ตอบรับครับบาร์เซโลนามองแล้วนะครับว่าตอนนี้นี่เป็นยุคขาลงของเลวานแล้วเพราะฉะนั้นต้องมีนักเตะศูนย์หน้าหมายเลขเก้าคนใหม่ครับเข้ามาแทนแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดนี่แหละครับเป็นคนที่น่าจะตอบโจทย์ก็เคยให้ความสนใจอยากจะได้มาคัสแรชฟอร์ดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้ครับทั้งสามสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปจะมีการเคลื่อนไหวครับและก็จะยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาแม้ถ้าหากได้ราคาที่เหมาะสมนี่ก็น่าจะขายนะครับ ก็แหมคือโอเคนะคือเขาบอกว่าเขาต้องการที่อยากจะเป็นประวัติศาสตร์ของแมนยูนะครับสำหรับทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ แล้วก็ผลผลงานโดยรวมนะครับแล้วก็สภาพจิตใจนะครับเวลาที่ลงสนามนี่คือภาษากายมันบอกอะเราเอ๊ะมันมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่นักเตะที่จะสามารถมาเป็นตำนานของแมนยูได้เอาแต่ว่าก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับหกเดือนที่เหลือจากนี้ไปครับเขาอาจจะกลับมาทำสิ่งที่เซอร์ไพรส์ให้กับแฟนปีศาจแดงก็ได้แต่ว่าถ้าหากมันไม่มีตรงนั้นขึ้นมาแมนยูก็น่าจะพิจารณารับข้อเสนอนะครับของทั้งสามสโมสรดังกล่าว และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ